มาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหดูครับ มาโหดเลยครับโอ้ยหมัดนี้ หัวปักยับซ้ายถีบซ้ายไปครับเตะซ้ายครับฮามิดเตะซ้ายครับ หมัดขวาโอ้ยเมาครับเมาครับเจิ้นปิน นี่ครับต่อยฮามิดเมาครับเมาแล้วตามไปเข่าครับสับศอกครับ โอ้ หวักโอ้หมัดขวาตรงครับค่อนข้างอันตรายครับ
ปินนี่โอ้โหมาแรงเหลือเกิน นี่ครับโอ้ยต่อยขวาเข้าหน้าอีกแล้วครับเข้าแม่เลยครับแล้วหนักด้วยครับดูครับต่อยเข้าไปอุ้ยแม่มีฮุกซ้ายคืนครับฮามิดนี่ประเภทหมัดหนักนะครับคือโดนเนี่ยอาจจะไม่เมาอาจจะหลับครับเอาเจอเสียบเสียบอ้าวยังไงครับมาอุ้ย เหมือนจะหล่นไม่หล่นนะฮะเอาหล่นหล่นไหม
โอ้นี่ครับยังครับยังไม่ยอมทิ้งตัวครับ เอามาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหดูครับ มาโหดเลยครับโอ้ยหมัดนี้ หัวปักลงไปครับ ยังไงครับ ยังไงครับหกเจ็ด แปดไหวไหมครับไม่ไหวครับจบเลยครับ ดูครับหมัดอีกทีหนึ่งครับ จีนนี่นึกถึงฮองซอยังได้ไหม
อืมน้ำหนักเท่ากันเลยฮะ
พิกัดเดียวกันไหม เออ
โอ้โหนี่ครับหมัดนี้นี่เต็มๆเลยนะครับ โอ้โหเป็นมวยที่กล้าออกนะครับแล้วก็ พอเปิดก่อนเนี่ยก็ ฮามิด ไม่ทันตั้งตัวครับโอ้โหหมัดจบครับ ค่อนข้างจะ perfect แล้วก็เป็น clean shot เลยนะครับหมัดนี้ ปักพื้นครับแม่หัวหนักขึ้นมาทันที นี่ยังไม่ทันจะเหงื่อซึมเลยครับชูมือไปที่เจิ้งปินนะครับ